ผู้สืบสวนของ PETA เปิดเผยว่าแม้จะมีการรับรองจากบริษัทต่างๆในทิศทางตรงกันข้ามแต่ลิงที่ใกล้สูญพันธุ์ยังคงถูกใช้ในประเทศไทยเพื่อเก็บมะพร้าวให้ผลิตภัณฑ์ที่จำหน่ายไปทั่วโลก ผู้สืบสวนของเราได้บันทึกสภาพความเป็นอยู่ที่น่าสังเวชของเผ่าพันธุ์ที่เฉลียวฉลาดและชอบเข้าสังคมเช่นนี้ลิงวัยหนุ่มสาวถูกจับมาอย่างผิดกฎหมายจากครอบครัวของพวกเขาหรือถูกเพาะพันธุ์ในกรงและถูกกำหนดชะตาให้ใช้ชีวิตเหมือนเครื่องจักรเก็บมะพร้าว ผู้สืบสวนพบการปฏิบัติที่โหดร้ายในประเทศไทยโดยเฉพาะในจังหวัดที่มีการผลิตมะพร้าวชั้นนำ แม้จะมีคำรับรองจากบริษัทต่างๆว่าพวกเขาจะเปลี่ยนวิธีการปฏิบัติแต่การใช้แรงงานลิงยังคงฝังรากลึกและแพร่หลาย ทว่าอุตสาหกรรมมะพร้าวและรัฐบาลปฏิเสธที่จะดำเนินการแก้ไข พบกับโชคน่าเสียดายที่เขาเป็นอะไรก็ได้ยกเว้นโชคดีชีวิตของเขาถูกลดลงให้เหลือเพียงผู้ทำงานหนักและอดอยากเมื่อไม่ได้ทำงานโชคก็ต้องอยู่แต่บนกองขยะ ลิงตัวอื่นๆถูกบังคับให้เป็นทาสและต้องทนอยู่กับการดำรงชีวิตที่น่าสังเวชเช่นเดียวกันพวกเขาถูกล่ามโซ่ถูกตีหรือถูกบังคับให้ต้องใช้เวลานานในการเก็บมะพร้าวที่มีน้ำหนักมาก สัตว์ที่ถูกทารุณกรรมเหล่านี้ยังคงต้องทนทุกข์ตราบเท่าที่อุตสาหกรรมมะพร้าวของไทยและรัฐบาลไทยยอมให้การปฏิบัติเช่นนี้ดำเนินการต่อไป ได้โปรดนึกถึงโชค และเรียกร้องให้รัฐบาลไทยสั่งห้ามใช้แรงงานลิงในอุตสาหกรรมมะพร้าว